สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับตัวหัวใจลมครับเป็นที e โบ b o อร์นอสเซนนะครับเป็นตัวหัวใจลมของแอร์ o ็ o ูนะครับตัวน,นี้รหัสนะครับ27นะครับ AS27602 นะครับทีดโบเวอร์ n อสเซนนะครับสีขาวแบบนี้ครับ ใช้สำหรับสระว่ายน้ําที่เป็นไฟเบอร์กาได้นะครับตัวนี้ก็จะมีตัวเกลียวนะครับขันประกบนะครับแล้วก็จะมีตัวประกันยางใช้กับสระที่เป็นไฟเบอร์กาหรือเป็นอ่างสปาจ้าพุชี่เล็กๆก็ได้นะครับเป็นหัวจายลมนะครับสวยๆเลยตัวนี้นะครับต่อใช้งานนะครับต่อตรงที่เป็นรุ่น20่นะครับของท่อไฟนะครับสวมเข้าไปก็สวมทากาวประมาณนี้ได้เลยครับ